มาครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุขคนครับ สุบอนสุแจพบพ้อกับอ้ายรุตอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ กับยามแลงกับวันพฤหัส กับข้าวแลงนี่ด้วยครับมื้อนี้ ตัวนี้ก็เป็นปลาเขื่อนนะครับ แล้วก็ปลาอ่างบางพระนะครับ ปลานิลไซส์ใหญ่ๆครับ ปลานิลนี่ครับบ่แม่นปลาแรด กับ พุงปลาพุงปลาคอ อันดับแรกก็สิ เมนูต้มพุงปลาคอกันครับ ส่วนปลานิลเสียดแกงส้มนะครับแกงส้ม แกงส้มแบบ ทอดนะครับใส่ผักกระเฉด โดยแบบแซ่บๆตัวนี้ก็จะเป็นพุง พุง พุงปลาคอนะครับ ที่ได้มานะครับ ปลาใส่ใหญ่ๆงามๆพุงปลางามๆนะครับ อยู่อ่างบางพระนะครับ เอฟ ซี คนใดสนใจนะครับติดต่อได้ครับ เดี๋ยวสิไปจัดมาให้นะครับ ปลาใส่งามๆครับ เมนูมื้อนี้ก็สิ เฮ็ดกับข้าวแลงก่อนครับ ต้มหม้อน้อยไว้ก่อนครับ ต้มพุงปลาคอ เตรียมเครื่องเคียงก่อนครับ บักพริกตะไคร้ ใส่บ่กี่อย่างนะครับแซ่บคือเก่าครับอีสานบ้านเฮาครับ ตำตะไคร้ครับ รากผักชีครับ ให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วก็บ่ยากครับ หลังจากตำละเอียดแล้ว ใส่หม้อลงไปครับ อืม ใส่ลงไปครับบ่มีหยังหลายครับ เครื่องปรุง ส่วนพุง พุงปลานี่ ผมก็สิบ่ล้างเกลือนะครับสิใส่ไปแบบนี้เลย แต่ว่า ถามว่าคาวบ่บ่คาวครับ ผมมีวิธีของผมครับ หลังจากเดือดนะครับ เราก็ใส่พุงปลาลงไปครับ บ่สิหาว่าเราไป แอบไปล้างน้ำเกลือหรือเปล่าบ่ได้ล้างครับ อยู่ถุงคือเก่าครับ ใส่ลงไปแล้วครับพุงปลาครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปครับต้มพุงปลาคอครับมื้อนี้ ส่วนปลานิลก็สิเป็น ต้มส้มนะครับ แกงส้ม แปะซะ ทอดกรอบนะครับ ทอดกรอบ รอน้ำเดือดก็ ค่อยปรุงครับ ผักเต็มคูนะครับผักก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ มีแค่ต้นหอมกับใบกะเพราแค่นั้น ตบท้ายด้วยมะเขือเทศ ต้มแบบไทยๆนะครับใส่มะเขือเทศจักหน่อยนะ แต่อีสานบ้านเราเขาบ่ใส่ให้ สมัย ยุคเก้าศูนย์เขาบ่ใส่เด้อครับมะเขือเทศ ผมก็สิใส่ใบกะเพรา กับมะเขือเทศแค่นั้นเป็นอันเรียบร้อยครับ ต้มพุงปลาคอครับแบบแซ่บๆนัวๆยั่วๆ เมนูต่อไปก็ติดตามนะครับแกงส้ม แปะซะ ปลานิลนะครับทอด ก็ขอบคุณ เอฟ ซี สุภูสุคนเด้อครับที่ติดตามรับชมนะครับ บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยประเทศลาว ประเทศนอก บ่ว่าสิเป็นบัดดี้อยู่โรงงานหรืออยู่ทางใดก็ช่างก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อครับ ที่กดไลค์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเฮ็ดให้มีกำลังใจนะครับ สร้างผลงานต่อไปครับ แซ่บๆเหมือนกันครับเมนูมื้อนี้ต้มพุงปลาคอครับ วื้ย ปานปลาชะโดนะครับ พุงปลาคอนี่เดี๋ยวตักให้เบิ่งครับนี่ นี่คือพุงปลาคอนะครับนี่ แค่สองพุงครับ เต็มหม้อแล้วครับ ต้มแบบบ่คาวครับ มีแต่คาวเดียวหมดครับ บางคนก็ว่า ไปกวนหลายมันคาวนะครับ มันบ่แม่นนะครับ คันเรามีวิธีการเฮ็ด จั่งใดมันก็บ่คาวนะครับ ต่อไปก็สิเป็นการ ปรุงนะครับ ใส่ผักลงไปจักหน่อยหนึ่งก่อน ใส่ลงไปครับ กะเพรา ใส่ลงไป อืมบ่แม่นเชฟกระทะฮ้างนะครับ สูตรไผสูตรมันนะครับ ใส่ไปทั้งงาทั้งกกนะครับ ใส่ลงไป ผักอีตู มะเขือเทศครับ บีเอาแล้วครับเนี่ยใส่ลงไป เดี๋ยวว่าขี้มือกันเถอะ ใส่ลงไปครับเป็นหน่วยเลย แซ่บๆนัวๆกันครับกับอ้ายรุตมื้อนี้ ของแซ่บเด้อนี่ กลิ่นหอมตำดัง บ่อยากพากเลย ใส่ใหญ่ๆครับ ยั่วๆมันเยิ้มๆครับ รับประกันคุณภาพครับ แซ่บแน่นอนครับ